สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาปลดล็อกตะเกียงในด่านใหม่ของ Gamemode นะครับ ในเกม Yokai Maze กัน ไปที่ Gamemode ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาถึงในล็อบบี้แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมโฟกัสที่ไฟสีขาวทางขวามือ จากนั้นให้คุณผู้ชมเลี้ยวไปได้เลยนะครับ ก็จะมีด่านใหม่ให้คุณผู้ชมได้ปลดล็อกตะเกียงกัน ด่านนี้มีชื่อว่า Hedge Lantern นะครับ ตะเกียงสังเกตการณ์นั่นเอง รอโหลดสักครู่ครับ ในวันนี้ครับผมจะมาปลดล็อกตะเกียงทั้งสองอย่างภายในด่านนี้เลยในรอบเดียวเลยนะครับ เริ่มกันเลย ก็ใช้เป็นตะเกียงจากตอนที่แล้วนะครับ ตะเกียงลูกโป่ง เอาเป็นไฟสีขาวแล้วกัน นี่สว่างสุดแล้วอันดับแรกเลยนะครับ มันจะเป็นตะเกียงด่านลับ ให้คุณผู้ชมพูดคุยกับต้นไม้หรือก้อนหินต่างๆ ที่อยู่ในแมปนี้ครับ ซึ่งรวมกันแล้วมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 จุดครับผม ตรงนี้จะต้องไปสับคันโยกก่อนนะครับ จึงสามารถที่จะนำของเข้าไปเผาได้ เพราะว่าในด่านนี้ต้องเผาไอเทมด้วยนะครับ เดี๋ยวผิดชื่อก่อนมันบัง object เนาะ ตรงนี้เลย อันนี้น่าจะต้นที่ 2 แล้วล่ะศัตรูในด่านนี้ค่อนข้างโหดเลยนะครับ อันนี้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นมันเป็นดอกไม้สีดำซึ่งต้องไปเผาในด่านนั้นนะครับ โดนซูมแล้ว นี่ครับ monster ในด่านนี้เคลื่อนที่เร็วครับ ตามหนักมาก จุดที่จะปลอดภัยก็จะเป็นใต้หลังคาแบบนี้ครับ หรือไม่ก็อาศัยการจุกได้นะครับ ไปทางซ้ายก่อนละกัน นี่ครับก้อนหิน3ชิ้นแล้วนะครับ สามิน่าไว้ แล้วก็ไปด้านในสุดเลยนะครับ อันนี้ผมจะหาไอเทมลับก่อนนะ ทางนี้ค่อนข้างที่จะลึกอยู่ครับ น่าจะต้นนี้ขอบแมปโอเค4ก็จะเหลือฝั่งซ้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นจุดเสี่ยงครับ จุดปะทะ ไปทางนี้ก่อนละกัน มันไปได้หลายทางครับผม จะทางแยกเลี้ยวขวามาครับ จะมีก้อนหินให้คุณผู้ชมได้คุย อันนี้อยู่เดียวๆเลยนะครับ เป็นจุดทางตันด้วย เคลียร์ แล้วก็ตามทางกันต่อ ตอนนี้มีอยู่ต้นหนึ่งที่จะคุยได้ อันนี้ตามทางเลยคือรอบเดียวจบ จุดหลบนะครับนี่ครับเป็นจุดศูนย์กลางตรงกลางก็จะมีที่หลบให้คุณผู้ชมด้วย ดอกไม้สีส้มเลยนะครับสามารถพูดคุยได้ แล้วก็ต้นไม้ต้นสุดท้ายเลยครับผมน่าจะครบแล้วล่ะ อันนี้ได้ข้อมูลมาจากคุณผู้ชมเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมไม่ทราบเลยขอบคุณคุณผู้ชมที่แนะนำเทคนิคมาด้วย ก็กลับทางเดิมเลยนะครับ อาจจะหลงนิดนึงเนาะ น่าจะทางนี้ ใช่ เป็นจุดสับคันโยกนะครับตรงช่วงแรกที่มันไปไม่ได้ เปิดเรียบร้อยถ้ามาตอนเริ่มเกมก็เบี่ยงขวามาอย่างเดียวครับ ก็จะเจอจุดนี้ เก็บสำรองไว้เลยนะครับดอกไม้คำสาปจุดแรก นี่ครับเป็นอีเวนต์มาใหม่ เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับแล้วตัวละครคุณผู้ชมก็จะวาร์ปมาที่จุดเริ่มต้นด้วย อันนี้เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับที่ไม่อยากจะใช้เวลาวกกลับครับวาร์ปมาเลย ไปทางซ้ายแล้วกันครับมันปลอดภัยกว่าในรอบนี้ผมจะหาไอเทมคำสาปแล้วนะครับ เพื่อได้รับอีกตะเกียงหนึ่งเช่นกัน เอาไปเลยครับชิ้นแรก กด E ได้เลยครับถ้ามีไอเทมอยู่ในกระเป๋านะครับ เรียนหนึ่ง แล้วก็ไปทางซ้ายครับ ฝั่งซ้ายจากจุดเริ่มต้นจะมีแค่อันเดียวเลยครับผม เดี๋ยวจะไม่น่าไว้ อันที่สองนะครับ ตรงนี้ศัตรูสามารถที่จะเข้ามาได้ด้วยแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมได้รับไอเทมครับด่านจะมืดขึ้นแต่สามารถที่จะเล่นต่อได้นะครับ เพิ่มความท้าทายไปในตัว2อันแล้ว จากนี้ครับผมก็จะไปเก็บตรงกลางอีก2อันครับผม ไปกลางไหนดีต้องดูจังหวะศัตรูด้วย ไม่โดนซูมไปในสุดได้เลยครับ ถ้าโดนซูมให้ไปตรงกลางก่อนแล้วกันมันจะมีจุดให้หลบครับผม เก็บมาเลยครับชิ้นที่3ศัตรูเงียบนะครับรอบนี้จังหวะดีอยู่ พูดเลยเดี๋ยวมันมา จุดศูนย์กลางแล้ว เนี่ยจุดเสี่ยงเลยครับ 4-5 มุม เอาไปเผาก่อน ตกใจนึกว่ามีอะไรมา แต่สามารถที่จะฟังเสียงตัวละครนี้ได้นะครับส่วนแล้ว จุกเลย ไปเร็ว เบอร์ยาช่วยด้วยจนได้ครับผม คือจุกยากมากครับแล้วศัตรูเคลื่อนที่เร็วกว่าคุณผู้ชมด้วย เก็บไป3อันแล้วนะครับหาลูกโป่งเหมือนเดิมถ้าผมพลาดอีกทีนึงผมจะใช้ตะเกียงส่วนตัวแล้วเป็นตะเกียงน้ำแข็ง มาทางขวาจากจุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้มีเก็บดอกหนึ่งใกล้ๆเลย ไปเผาก่อน ตรงนี้ เหมือนกับว่าเกมนี้เขาจะมีแบบ Nightmare ด้วยนะครับต้องรอดูว่าเขาจะ ทำเป็นรูปแบบไหนนะ เพราะที่ผมดูในล็อบบี้ตะเกียงคือมันเหมือนกันเลย อาจจะเพิ่มแสงขึ้นมาก็ได้ กลับทางเดิมก่อน โอ้ เอาอีกแล้วหลบให้ดูเลย ใกล้มาก ผมไปเคลียร์ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ จำได้มันจะเป็นหลังต้นไม้ ไม่เป็นไรครับถ้าวิ่งมาทางนี้ ไปเก็บตรงที่มีต้นไม้สีทองได้เลยครับ วาร์ปไปเลยละกัน ปึ๊บ จุดเริ่มต้นไปทางซ้ายครับจะเผาได้เร็วมาก ถ้าไปทางขวามันจะอ้อมนิดนึงนะครับ5 อันแล้ว น่าจะเหลือฝั่งขวา ตรงกลางเหมือนยังไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน เห็นไปเลยครับ มันจะมี safe zone ด้วยครับด้านหน้า เหลือแต่จุดไกลๆแล้วอาจจะใช้ต้นไม้ warp ก็ได้นะ มันเล่นได้เรื่อยๆเลยครับแบบนี้ อันนี้ผมก็อาศัยการเล่นจนจำทางได้นะครับแล้วก็มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ดูกัน อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในนาที่นี้ มาอีกแล้วว่าโหมุมจะเอ๋เลยไม่น่าพูดเลยโดนตลอดมา เปลี่ยนแล้วครับอันนี้ดีกว่า อีพิกสุดแล้ว ก็จะเหลือทางขวาไปตรงต้นไม้ก่อนขวาจุดเกิด นี่ครับมุมนี้ผมจำได้ อาศัยจำอย่างเดียวเลยครับเล่นจนชิน ไปทางซ้ายโอ้ไม่แล้วจุดเกิดเลยครับจุดเริ่มต้น เดี๋ยวไม่รอด ตามไปเผาเลยละกัน ไปซ้าย โอเคโอเค ถูก อันที่7ตอนนี้ผมนึกออกครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง หลบกลางแล้วอุ้ยจุดเดิมเลย ใช้คุ้มเลยตรงนี้ เป็นจุดปะทะ เหลือขวาล่างแล้วครับ นี่ครับช่วงกลางเลยโฟกัสที่ต้นไม้นี้ได้เลยครับ แล้วก็มาทางซ้าย ขึ้นมาก็จะมี นี่ครับผมจำได้ แต่ไม่น่าเกือบหมด ตอนนี้ผมลืมอันหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่พลาด ทางเดิมก่อน โอเคเผาไปเลย เสียงไฟทำได้สมจริงอยู่ครับ โอ้มาอีกแล้วอ่ะ <laughs> นึกจะมาก็มา ไปทางขวาละกัน มันจะเป็นตรงลานกว้างนะครับ ตรงนี้เก็บไปแล้ว อันนี้หนึ่งโอเคครบ งั้นเก็บตรงนี้ก่อน ถ้าเลี้ยวมาก็จะเจอตรงที่เป็น safe zone เยอะๆ อันนี้แล้วก็อันนี้วิ่งมาผิดฝั่ง นี่ครับมันจะมีดอกหนึ่งเบี่ยงขวาไปเลย นี่จำได้ครับ วิ่งไปก็จะเจอจุดที่เผา ปึ๊บ โอเคอันสุดท้ายตรงสวนเลยครับผม เดี๋ยวอย่างเดียวไปขวาสุดเลย มันจะมีดอกหนึ่งซ่อนอยู่ครับ กับต้นไม้ทองเลยละกัน วาร์ปไปเลย เร็วดี ไม่หลงนะ หลงแล้วล่ะซวยละ ไม่น่าทำเป็นเล่นเลย น่าจะจุดเกิดครับพอจำทางได้ ตายนี้ละกัน รูปแผ่นไม้ โอเค ไปขวาเลย เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะได้รับอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับภายในรอบเดียวก็จะได้ตะเกียงมา2อันครับมันก็จะเป็น cutscene ขึ้นมาอ้าว ตายใน cutscene ของจริงสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นใน cutscene ในความคิดส่วนตัวผมนะครับก็คือปลดคำสาปปีศาจตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยตัวที่ jump scare บ่อยๆนี่แหละ แล้วก็ทำการเกิดใหม่โดยการที่ นำซากต้นไม้นั้นมาปลูกขึ้นมาทดแทนนะครับก็เป็นการจบที่ดีนะ สนุกดีครับงั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ และนี่ก็คือตะเกียงที่ได้มาเลยนะครับทั้ง2อย่างเลยภายใน map เดียวความสว่างนั้นผมมองว่าเท่ากันเลยครับหากคุณผู้ชมชอบสไตล์เรียบง่ายครับก็จะเป็นตะเกียงทางซ้ายมือเลยนะครับแต่ถ้าชอบแบบมีดีไซน์ก็จะเป็นตะเกียงที่ตัวละครผมถืออยู่ อันนี้ผมก็แนะนำให้คุณผู้ชมรีบมาเก็บตะเกียงใน game mode ละกันนะครับกลัวว่าเขาจะนำออกไปนะครับผม ไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม yokai maze นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ